รู้ทันซะงั้น จ๊ะอาร์สยาม ถูกทักซื้อบริการ แปด ล้าน ตอบกลับจังๆแบบนี้ สวัสดีค่ะซิส ล่าสุดถือว่าเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่อง สำหรับจ๊ะอาร์สยาม มีหนุ่มไดเรกเข้ามาถามนักร้องสาวในเพจจ๊ะแบน อีจ๊ะ ซึ่งเจ้าตัวได้แคปข้อความที่คุยมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมของตัวเอง ซึ่งมีข้อความในแชทว่า นอกจากรับงานร้องเพลง รับงานอื่นไหมครับ ซึ่งแอดมินเพจก็ได้ถามว่างานอะไรอะคะ ซึ่งชายหนุ่มคนดังกล่าวก็ตอบกลับมาว่ามีเซ็กแปดล้านรับไหมครับ ก่อนที่แอดมินจะตอบกลับไปทันทีว่ารับค่ะ ที่ไหนคะ ทีมงานเราพร้อมแล้ว จากแอดมิน พร้อมมัดจำไหมคะ หลังจากนั้นจะได้โพสต์รูปดังกล่าว เจ้าตัวก็ได้เขียนแคปชั่นฮาๆเอาไว้ว่า ไม่เคยคิดมาก่อนว่าชีวิตเรามีค่าขนาดนี้ วันๆในเพจจ๊ะแบนอีจ๊ะ ต้องเจออะไรบ้าง โอ๊ย เครียด รอพี่เขามัดจำ เรียกได้ว่ารู้ทันซะงั้นจริงๆเลยนะคะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซ่บซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ